เนี่ยมันเป็นกระพริบแบบนี้มันซ่อมไม่ได้หรอก
ผมไปดูอยู่นะมีร้านหนึ่งเขาซ่อมได้
โอ้ยที่ไหนก็ซ่อมไม่ได้หรอกกระพริบแบบนี้ใครจะซ่อมได้
นี่ผมพามาเนี่ยร้านนี้เลย
ร้านเนี้ยนะ
ใช่
โอ้โหเนี่ยร้านเนี้ยนะทำได้เหรอ
ใช่
ดูมาเหรอ
ใช่
ลองถามให้พี่หน่อยเร็ว
พี่ครับเนี่ยทำได้ไหมครับเนี่ยจอกระพริบแบบนี้
13 Pro Max เหรอ
ใช่พี่13 Pro Max
กระพริบอย่างนี้เหรอ
ยังซ่อมได้เหรอพี่
ลองต่อแพจอ
ต่อแพจอ
อ่า
มันกระพริบอย่างนี้เลยนะมันมืดแล้วก็กระพริบแบบเนี้ยพี่
อ๋อลองต่อแพจอได้
ไม่ต้องเปลี่ยนจอหรอ
อันนั้นเป็นจอลองต่อแพจอได้จอได้เหมือนเดิม
โอ้โหดีนะเนี่ยน้องหนูเขาดูมาเขาบอกว่าร้านพี่ทำได้แต่หนูคิดว่าทำไม่ได้หรอก
อ่า ได้
ทำได้ด้วย
ดูที่ดูมาทำได้ไหม
ทำได้ครับ
ทำได้
งั้นเจ๊ทำให้หนูเลย
เดี๋ยวเจ๊ทำให้รอรับไปเลย
รอได้เลยนะเจ๊
อ่า
อุ๊ยรอดแล้วคิดว่าต้องเสียเงินเป็นหมื่นเลยเนี่ยถ้าไม่ได้น้องนะพี่เสียตังค์เลยเนี่ยดีมากดีมาก
iPhone 13 Pro Max จอกระพริบมาแบบนี้ เราสามารถแก้ไขให้ได้โดยการต่อแพรจอนะคะ แกะจอออกจากเครื่องแล้วนำไปให้ช่างทำการต่อแพรได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้ช่างต้องใช้ความชำนาญในการทำนะคะ เมื่อเสร็จแล้วติดซีลกันน้ำ test การใช้งาน เมื่อ test การใช้งานผ่านแล้วนำไปประกอบเครื่องเตรียมส่งให้ลูกค้าได้เลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจส่งงานซ่อม